ที่มาที่ไปของร้านเริ่มมาจากเราเป็น Interior Design เราก็ทำเป็นคาเฟ่เล็กๆ ไว้ในออฟฟิศเราลูกค้าข้างนอกเข้ามาเขาชอบการจัดฟังก์ชันแต่ละโซนนะคะ เน้นในกลุ่มของ Family ซึ่งเราก็จะมี mini zoo เป็น Exotic Zone ด้วย ซึ่งเป็นสัตว์แปลกๆ หายากนอกจากสัตว์ธรรมดาทั่วไป จุดขายคือจริงๆมาจากกาแฟด้วยเบเกอรี่เราอบเค้กเอง แล้วก็ทำเองใหม่สดทุกวันความสะอาดเราเนี่ยเราค่อนข้างที่จะคำนึงเป็นอันดับแรกเลย เพราะเราเป็นคาเฟ่ที่มีสัตว์ในเรื่องของกลิ่น เรื่องของความสะอาดเมื่อเวลาเด็กไปเล่นแล้วมาสัมผัสกับอาหาร เราก็ต้องดูแลในเรื่องของความสะอาด
Kitchen ไร รายการที่จะพาทุกคนไปบุกหลังครัว ร่วมเฟ้นหาร้านดาวเด่นที่ได้รับการการันตีทั้งเรื่องความสะอาด จากสุดยอดแบรนด์ผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์ล้างมือจากญี่ปุ่น Kirei Kirei และเรื่องความอร่อยจากเพจรีวิวอาหารแนวหน้าของเมืองไทย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
สวัสดีนะคะจิ๊บนะคะเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นหุ้นส่วนนะคะของร้าน Room สิบเอ็ด คาเฟ่นะคะที่มาที่ไปของร้านเนี่ยนะคะเริ่มมาจากเราเป็น Interior Design นะคะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องการให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมานั่งเขียนแบบมานั่งคิดงานเราก็คือทำเป็นคาเฟ่เล็กๆ ไว้ในออฟฟิศเราลูกค้าข้างนอกเข้ามาเขาชอบ ทีนี้เราก็เลยเริ่มขยายจนมาเป็น Room สิบเอ็ด คาเฟ่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ในแนวการจัดร้านการจัดฟังก์ชันแต่ละโซนนะคะเน้นในกลุ่มของ Family เข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นบรรยากาศร่มรื่น ลูกค้าสามารถมานั่ง hang out ได้หน้าร้าน ซึ่งจะมีต้นไม้ใหญ่เข้ามาข้างในก็จะได้ feel แบบเป็น slow bar พอเดินเข้ามาข้างในเป็นห้องอาหาร ห้องอาหารเสร็จแล้วก็มี mini zoo ซึ่งเราก็จะมีเป็น exotic zone ด้วย ซึ่งเป็นสัตว์แปลกๆหายากนอกจากสัตว์ธรรมดาทั่วไป mini zoo เริ่มต้นมาจากทางเราชอบเลี้ยงสัตว์เป็นการส่วนตัวชอบต้นไม้ชอบสัตว์เรามีชั้นสองด้วยนะคะ อารมณ์คือเป็นบ้านต้นไม้ขึ้นไปเนี่ยก็คือจะมีซ้ายขวานะคะด้านขวามือที่จะเห็นนะก็คือจะเป็น library room ส่วนด้านซ้ายนะคะก็จะเป็น working space นะคะอาหารก็จะมีหลากหลาย ตอนนี้เรามีอาหารเป็นฟิวชั่นชัดเจนนะคะ มีอาหารไทย มีอาหารสไตล์ยุโรปค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกได้เลย อย่างเด็ดๆก็คือจะมีตัวสเต็กซอสส้มแมนดารินนะเป็นแซลมอน ปลาที่นี่ก็คือจะเป็นปลาที่สดใหม่ ปลาเนี่ยนะนอกจากแซลมอนที่เราคัดเกรดมานะคะ เรายังมีปลากระพง ปลานิล ซึ่งตัวนี้เรานำมาจากฟาร์มที่จังหวัดเพชรบุรี เป็นฟาร์มปิดเลย ไปทานที่อื่น ปลานิลเนี่ยรับรองจะมีกลิ่นดินมาบ้าง แต่ที่นี่ไม่มีเลย สดมากแล้วก็สะอาดแล้วก็ไซส์ใหญ่ หรือจะเป็นสปาเกตตี้นะคะ พิซซ่าเนี่ยเราก็เป็น homemade อันนี้ลูกค้าจะแบบชอบมาก พิซซ่านี่จะขายดีอันดับหนึ่ง อาหารและเครื่องดื่มเราอร่อย คือรสชาติดีมากเข้มข้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นจุดขายคือจริงๆมาจากกาแฟด้วยนะคะ กาแฟของเรานะคะจะมีให้ลูกค้าเลือกหลากหลาย แล้วก็คือจะคัดสรรมาเพื่อให้ลูกค้าที่เป็นแฟนคลับที่เป็นคอกาแฟไม่จำเจ เบเกอรี่เราตอนนี้ดังแล้วนะคะไม่ไม่แพ้กับอาหารและเครื่องดื่มนะเมื่อก่อนเนี่ยคือเบเกอรี่เราจะไม่เยอะเท่าตอนนี้แต่ตอนนี้เราอบเค้กเองแล้วก็ทำเองใหม่สดทุกวันเพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้รับขนมอะที่มันอร่อย confirm ได้เลยเพราะเราไม่ใส่สารเสริมเราไม่ใส่สารกันบูด ความสะอาดค่ะที่นี่เราเป็นกลุ่ม Family มาเยอะมีสัตว์เยอะด้วยเด็กๆเล่นกับสัตว์ค่อนข้างเยอะ ที่ร้านนะคะค่อนข้างที่จะเลือกคุณภาพของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะคะเพราะว่าเด็กๆต้องสัมผัสกับสัตว์เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอย่างที่ร้านถ้าน้องเห็นก็คือจะเป็น Kirei Kirei นะคะเราก็เลยต้องวางผลิตภัณฑ์ที่เรามั่นใจเอาไว้ตามจุดอย่างเช่นหน้าห้องน้ำเนี้ยเป็นหลักนะคะเราก็จะมีโฟมล้างมือนะคะซึ่งตัวนี้ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งลูกค้าชอบมากเราก็คำนึงถึงในความสะอาดเป็นหลักเพราะว่าลูกค้าต้องมาสัมผัสอาหารเจลล้างมือตามโต๊ะก็มีนะคะคือสามารถที่จะลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันซึ่งร้านเราเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในร้านที่ได้รับการการันตีนะคะในเรื่องของมาตรฐานความสะอาดจาก Kirei Kirei ด้วยอะค่ะร้านเราเนี่ยใส่ใจในเรื่องความอร่อยนะคะอย่างที่บอกไปความสะอาดของร้านสังเกตได้จากสัญลักษณ์สีน้ำเงินหน้าร้านเลยนะคะว่าถ้าเจอเครื่องหมายนี้ที่ไหนเนี่ยคือมั่นใจได้แน่นอนในเรื่องของความสะอาด คาเฟ่ต้องใจรักค่ะถ้าอยากทำเอารวยพี่ไม่แนะนำนะพี่บอกเลยต้องใจรักรักในการบริการรักในอาชีพรักทุกๆอย่างที่เป็นเพราะถ้าเกิดว่าเราจะทำคาเฟ่เรารู้แค่สิ่งเดียวเราทำไม่ได้ค่ะเราต้องรู้ทุกอย่างเพราะว่ามันมีหลายองค์ประกอบหลายปัจจัย ร้าน Room สิบเอ็ด อยู่ที่ถนนรามคำแหงนะคะหรือเข้ามาในซอยมิสทีนอยู่ในแยกร่มเกล้าเจ็ดสิบสี่หาไม่ยากเลยลูกค้าสามารถที่จะ walk in มาได้หรือถ้าเกิดจะมาทานอาหารโทรมาจองสำรองโต๊ะได้เลยนะคะเปิดทุกวันนะคะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะปิดหกโมงเย็นนะคะส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิกนะคะปิดทุ่มหนึ่งนะคะลูกค้าสามารถมาใช้บริการได้ทุกๆวันฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ